จุงกาสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บนถนน M6 นะครับผม ทางด่วนโคราชครับ ตอนนี้ก็แวะเข้าห้องน้ำครับผม แวะถ่ายคลิปครับ โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องครับผม ทางด่วน M6 <laughs> แตกแน่ บนภูเขาครับบรรยากาศ ตอนนี้ครับพี่น้องครับกำลังสิเดินทางไปหาอิหล่า ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่กทม ก็สาวน้อยทั่วกทมรอบนี้ก็15 วัน จนถึงอู้แมนบอกว่า จนถึงวันที่15บอกให้จังใดครับประมาณนั้นครับพี่น้องครับก็ยาวเลยก็รอบนี้ครับผมกับเสี่ยอาร์มครับนี่เสี่ยอาร์มอยู่ทั้งรถ ก็สิไปประมาณ4มื้อ 3 4 5มื้อประมาณนี้ครับผมแล้วก็ผมก็สิกลับไปทำธุระที่
ซ้าย
บ้านไปเฮ็ดเรื่องรถเรื่องหยังเนาะนี่ครับเสี่ยอาร์มครับ
จุงกระสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอันนี้คือโอ้งามเด้เข้ากับแวะเข้าห้องน้ำเนาะ
โอ้กล้องงามแท้ ที่ M6 บน M6 นะ
M6 เนี่ยบรรยากาศดีเด้
บรรยากาศดีเลยว่าจะมาแคมปิ้งตรงนี้เลยนี่
บรรยากาศโคตรดี ใช่ครั้งแรกเลยนี่
เอาจริงเหรอ
ใช่ครั้งแรกที่แวะปกติก็วิ่งผ่านอย่างเดียว
ผ่านเลย วันนี้เลยพาเสี่ยเอ็มแวะถ่ายคลิปกันนิดนึงนะครับ
ใช่แวะถ่ายคลิปแบบตึงๆอัปเดตให้พี่น้องได้ชมก่อนเนาะ
ใช่
ก็ไอ้นี่นะอาร์มไอ on tour รอบนี้กี่วันนะ15 วันใช่ไหมกรุงเทพ
15 วัน 16 วันรวมวันนี้
โอ้ 16 โอ้16 วัน สาวน้อย on tour กรุงเทพ
วันที่ 3
กลับผมก็สิไปประมาณวันที่3ก็สิกลับครับเพราะว่าวันที่4นัดแต่ไฟแนนซ์เข้าไปดูที่บ้านนะครับจะขอให้ผ่านราบรื่นไปด้วยดีครับผมอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะพี่น้องครับเพิ่งออกได้ประมาณ30 นาทีก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับตอนนี้ก็เสี่ยอาร์มเงียวเสี่ยเอ็มไทย <laughs> เออทำไร <laughs> โอ้ยนี่ละล้านวิว <laughs> เสี่ยอาร์มเงียวเสยว่ะห้องน้ำมีดีๆให้เขาพวกเขาเนาะเสี่ยอาร์มนี่โอ้เขาทำความสะอาดอยู่ <laughs> รอบนี้ก็มากันสองคนครับพี่น้องครับ มากันสองคน เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ คืนนี้ที่ไหนนะ
ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5
ตลาดเสรี พุทธมณฑลสาย 5
ใช่แล้ว
เจอกันแน่นอนครับพี่น้องครับกะ
เจอกันเจอกันเจอทักรักเธอ
เอ้ย โอ้โหคำคมก็มาว่ะ
<laughs>
สุดยอด <laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้ครับพี่น้องมาม่วนนำกันครับผม
เจอทักรักเธอ
โอเคคันผู้ใดเจอกันก็ทักกันได้สามารถทักกันได้ทักผมได้ครับผม
ทักกันได้ แต่ว่า ห้ามตีห้ามตีเขาดิ
ห้ามตีเฮาเด้ <laughs> เสี่ยอาร์มก็สิทำการเติมน้ำล้างแก้วครับ กินน้ำก่อน โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง เจอกันแน่นอน อีหล่าตอนนี้ฮอดใดแล้วเนาะ ฮอดไปเนาะ ต้องโทรไปถามพ่อชิตะแล้ว พ่อชิตะก็น่าจะมาพร้อม โอเคครับพี่น้อง ขึ้นรถก่อนจะเข้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลุ้นกันว่าสิทันอีหล่าขึ้นเวทีบ่ เพราะว่าตอนนี้พวกผมอยู่โคราชเนาะ
คือเราก็ไม่ได้รีบออกมา เพราะว่าทำธุระ
ใช่
ทำธุระเสร็จ
แม่น เฮ็ดธุระเพิ่งเสร็จนำ ก็เลยได้ออกมา
ช้า สายนิดนึง
ช้า ออกมาสายนิดนึง
ใช่ แต่ก็บึ้มบั้มคือเก่า
บึ้มบั้มคือเก่า ทันเด้อ ก็น่าสิทันอยู่
ทัน
เออ ทันอยู่ แต่ว่าสิทันโชว์แรกอีหล่าบ่แค่นั้นล่ะ
กะ โชว์แรกน่าจะทันอยู่
แม่น กะสิไปฮอดกะสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ข้างนอก รอบนอก แล้วก็พวกโชว์กับโชว์ต่างๆ ครับพี่น้อง
แม่น
พวกผมกับเสี่ยอาร์มก็จะถ่ายไว้ แล้วก็จะไปลงประมาณหลัง 9 โมง
ใช่
เพราะว่าเป็นกฎระเบียบเนาะ กฎระเบียบของที่บอสได้แจ้งมา
ทีมงานทุกท่าน
ในทีมงานทุกท่าน
JO ทุกท่าน
JO ทุกท่านครับผม แล้วก็ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์ได้แค่ช่วงเช็คถึง check sound ถึง check sound แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคืองดไลฟ์สดทุกกรณี
ใช่
ครับ เพราะว่าสิมีกลุ่มปิด มีกลุ่มหยังเนาะ
ใช่ครับ
ก็นี่แหละ สงวนสิทธิ์ไว้ สงวนสิทธิ์ไว้ ครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามคลิปของพวกผมด้วย เสี่ยเอ็ม เสี่ยอาร์ม แล้วก็เมื่อวานเนาะพี่น้องครับ จากที่พี่น้องหลายๆ คนได้เห็นคลิปแล้ว เสี่ยนนท์กับบอสโจก็ได้แวะมาเล่นเนาะที่บ้านเสี่ยอาร์มมากินข้าว โอ้ ดีใจหลายครับ ดีใจหลายที่บอสกับเสี่ยนนท์แวะมาหา
แม่น
เมื่อวานก็มีเวลาเตรียมตัวหน่อย
ใช่
เออ รู้แบบพวกผมเมื่อวานนี่ไปถึงโคราชปุ๊บ บอสโทรมาพอดี ลงรถปุ๊บบอสโทรมาพอดี ครับ ก็เลยได้ชวน
บอกว่าเดี๋ยวเข้ามา
เออ เดี๋ยวเข้ามาว่าซั่น ก็เลยว่าไปอาร์มเราไปเตรียมตัว
ไปซื้อหมูแป๊บเดียวนะ
<laughs> ไปซื้อหมูมา
เสี่ยนนท์ถึงแล้ว
เออ
แป๊บเดียวอยู่ใกล้ๆ เลย
เออ ไปซื้อหมูมาปุ๊บมาถึงบ้านเสี่ยนนท์ฮอดแล้ว
ใช่
เออ โอ้ ดีใจหลายเมื่อวานนี้ แล้วก็เมื่อคืนเนาะ เสี่ยนนท์กับบอสก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพเลย
ครับ
เออ แล้วพวกเราก็จะเดินทางตามไป ตอนนี้กำลังสิไป ตอนนี้ก็เวทีก็น่าสิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งช่องพ่อการชัยเพิ่นถ่ายไว้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมง
เร็วมาก ลงตัวแล้ว
5 โมงแลงครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานก็เริ่มลงโตแล้วเนาะ เอ๊ะ เสี่ยอาร์มมีของไปฝากใช่ไหมนี่
ใช่ครับ นิดๆ หน่อยๆ
นิดๆ หน่อยๆ พอติดไม้ติดมือ
ใช่ครับ เป็นข้าวตัง
ข้าวตัง สุดยอดครับ 6 นาที
เดี๋ยวออกต่ออีกสักนิด
ไปครับ เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อเลยครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ใช่ เรามาลุ้นกันไปด้วยกัน
เรามาลุ้นกัน
ใช่
เนี่ยครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางแล้วครับ บนถนน M6 เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศถนนทางด่วน M6 เนาะตอนนี้เปิดให้ใช้ฟรีอยู่ ก็บ่แน่ใจคือกันว่าตอนใดสิเก็บเงินแต่ถามว่าย่นระยะเวลาได้ไหมกับเส้นปกติ ผมว่าได้อยู่นะอามเนาะได้อยู่แล้วก็ไม่รถไม่ติดด้วย
ไม่ติดแล้วทำเวลา
ทำเวลาได้เพราะว่ามันก็โล่งเลย
ลง
จวดเลย
วิวสวยๆนะ
วิวงามครับพี่น้องครับเดี๋ยว
วิว
พาพี่น้อง
เทียบลำตะคอง
แมนก็คือแบบวิ่งขึ้นแบบลำตะคองเงี้ยแบบโอ้โหสวยสวยแล้วกับบรรยากาศแบบในเขาอย่างเงี้ย
ใช่ เอาไว้เดี๋ยวเรามาหา
หุบเขา
ไอ้ทำปลาเนาะ
แมน
หาปลาที่ลำตะคองอีกเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปหาปลาที่ลำตะคองอีกแมนแซ่บครับเดี๋ยวมาเฮ็ดแนวกินมื้อนั้นเฮาพลาดเนาะฝนมันตก
อร่อยไหมแซ่บไหม อ่าฝนมันตก
ฝนมันตกบัดนี้มันเฮ็ดหยังได้บ่เต็มที่
ใช่ใช่แค่
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะเอาเต็นท์มากาง
ไปจวดอร่อย เต็นท์กลางเลย
เต็นท์กลางเลย
มาแต่หัววันเลย
แม่นมาตั้งหัววันเลยแบบเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ M6 จักหน่อยไปเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศถนน M6 เส้นโคราชสระบุรีเนาะตอนนี้ก็รุ่นขอให้มันต่อไปอีก <laughs> ขอให้มันเปิดใส่ไปอีกครับคือเป็นแต่แบบย่นเวลาได้หลายเนี่ยถนนงามมากถนนสวยแล้วก็หุบเขาล้อมรอบครับอันนี้ข้างหน้านี่แฮงแต่สิงามเด้พี่น้องบางนี่มันสิบ่ปานใดอันนี้มันยังเป็นแบบพื้นดินอยู่แต่ว่าข้างหน้านี่มันสิเป็นสะพานลอยเลยสะพานแบบทางด่วนเต็มระบบว่าน่ะพี่น้องเห็นนั่นว่าน่ะกังหันลมบรรยากาศดีแฮงนี่แหละครับก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับการเดินทางไปหาอิหล่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหาบอสโจเสี่ยนนท์โอเคจังไดก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับผมช่องเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ